เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในภายนอกของเรากันค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันได้นำหนังสือเรื่องนะคะหัวใจค่ะของคุณคาซุโอะอินาโมริมาให้คุณผู้ฟังค่ะนะคะซึ่งคุณคาซุโอะอินาโมริเนี่ยค่ะเป็นคนที่เป็นเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนักบริหารของประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ดิฉันเนี่ยชอบท่านมากเลยค่ะหนังสือทุกเล่มของท่านเนี่ย ก็จะซื้อแล้วก็เก็บมาเป็นแบบ เหมือนเป็นสมบัตินะคะในการบริหารนะคะจริงๆแล้วนะคะปัจจุบันนะคะ บุคคลท่านนี้ท่านเกิดในปี 1932 นะคะ1932 ปีนี้ก็ปีที่เท่าไหร่ละคะอายุ 90 กว่าแล้วสินะคะเพราะนั้นนะคะอยากบอกว่านะคะคุณอินาโมริเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ บริษัทเกียวโตเซรามิกค่ะปัจจุบันก็คือบริษัทเคียวเซล่านะคะซึ่งดำรงตำแหน่งประธานบริษัทแล้วก็ประธานอาวุโสอยู่จนถึงปี 1997 ค่ะแล้วในปี 1984 นะคะเขาก่อตั้งบริษัท DDI ค่ะ หรือบริษัท KDDI ในปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมชั้นนำของญี่ปุ่นนอกจากนี้ในปีเดียวกันเขาก็ได้ก่อตั้งมูลนิธิอินาโมริแล้วก็ รางวัลเกียวโตขึ้นมาค่ะเพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคลที่สร้างผลงานอันทรงคุณค่าให้แก่สังคมค่ะและในปี 2010 เขาก็ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ ของสายการบิน Japan Airlines นะคะแล้วก็สามารถพลิกฟื้น Japan Airlines ที่เคยล้มละลายได้สำเร็จภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีค่ะดังนั้นเขาก็เลยได้รับการยอมรับนะคะจากนักบริหารนะคะเจ้าของกิจการในประเทศญี่ปุ่นนะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการบริหารค่ะหนังสือในเรื่องหัวใจเนี่ยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นพลังที่เป็นความหมายของชีวิตเนี่ยเขาก็จะเขียนนะประวัติของตัวเขาเองอะค่ะแล้วเขาก็จะพูดถึงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยคือภาพสะท้อนของใจของเราค่ะซึ่งอันนี้มันยิ่งตอกย้ำให้ดิฉันเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่า เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ล้วนเป็นสิ่งที่ใจเราเนี่ยดึงดูดเข้ามาค่ะ มันเกิดขึ้นนะคะอย่างที่ใจเราคิดดังนั้นนะคะหัวใจจะสร้างความเป็นจริงของตัวเราแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตของเราค่ะแล้วก็ข้อร้ายต่างๆค่ะเกิดขึ้นจากแรงดึงดูดของหัวใจค่ะหากหัวใจของเราไม่เรียกหามันย่อมไม่ย่างกายเข้าใกล้อย่างแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็เขาบอกว่านะคะ ความที่เป็นตัวเขานะคะเขาบอกว่าไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเลวร้ายสักแค่ไหนนะคะตัวเขาเนี่ยก็จะอดทนทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เพราะความสามารถนะคะของเขาที่พัฒนาขึ้นนะคะหรือได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีหรอกนะคะเขาบอกว่าเขาแค่ปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็จิตใจสถานการณ์รอบตัวของเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงค่ะดังนั้นเขาบอกว่าชีวิตก็คือสิ่งที่หัวใจถักทอขึ้นมาจึงกล่าวได้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าเป็นสิ่งที่หัวใจของเราดึงดูดเข้ามาค่ะซึ่งเขาพอเขาเข้าใจ กฎข้อนี้แล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าแรงจูงใจที่ดีเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ ดังนั้นนะคะเขาก็จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับจิตใจนั่นเองค่ะอยู่เสมอแล้วก็ใช้เวลาในแต่ละวันถามตัวเองว่ามีสภาพจิตใจอย่างไรนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าสำหรับคนที่อดควรว่าแม้จะพยายามอย่างเหนื่อยยากแค่ไหนชีวิตก็ไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือมองลึกเข้าไปในใจของตัวเองแล้วถามว่าตอนนี้มีจิตใจที่ดีแล้วหรือยัง จิตใจอันงดงามและสูงส่งที่เราพึงมีได้แก่จิตใจอันอ่อนโยนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็ปรารถนาที่จะทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยแม้บางครั้งตัวเองจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละก็ตามเนี่ยนะคะในพุทธศาสนาเนี่ยเรียกว่าเมตตากรุณาหรือ ก็คือการเห็นแก่ผู้อื่นนั่นเองนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะเพิ่มสูงขึ้นและบางครั้งก็สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมเกินกว่าที่คาดหวังไว้มากค่ะดังนั้นนะคะคุณอินาโมริบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาก่อตั้งธุรกิจหรือตอนที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆเขาก็จะเริ่มคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้คนหรือเปล่าแล้วก็มันเป็นการเห็นแก่ผู้อื่นไหมนะคะสิ่งนั้นน่ะเขาเรียกว่ามาจากแรงจูงใจที่ดีค่ะถ้าหากเขามั่นใจว่าฉันไม่ได้เห็นแก่ตัวจริงๆแล้วก็มีแรงจูงใจที่ดีเขาจึงตัดสินใจที่จะทำ ธุรกิจนั้นค่ะนะคะ เขาก็พูดคำพูดที่ประทับใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ทำในสิ่งที่เห็นว่าสมควรทำ ก็ถือว่าเป็นคนที่ขี้ขลาด ดังนั้นนะคะจิตวิญญาณของนักสู้เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากแรงจูงใจที่ดีค่ะ เราจำเป็นต้องมีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้สำเร็จมีความมุ่งมั่นตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอันนี้เรียกว่าจิตวิญญาณของ นักสู้ค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือแผนการใหม่จะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุกคนมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างจดจ่อสูงส่งห้าวหาญแล้วก็ทุ่มเทค่ะ ดังนั้นในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จลุล่วงนั้นเราจำเป็นต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จแล้วก็มีความตั้งใจอันแน่วแน่ที่จะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เมื่อคนมีความคิดเช่นนั้นนะคะร่วมแรงร่วมใจกันและพยายามอย่างสุดความสามารถงานที่ทำก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเราก็คือการขัดเกลาจิตวิญญาณแล้วก็ทุ่มเท เพื่อผู้อื่นค่ะ ในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่นะคะ เราจะต้องทำให้จิตวิญญาณของเรางดงามกว่าตอนที่เกิดมาเนี่ยได้มากน้อย แล้วก็ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเรามีจิตระลึกที่จะขัดเกลาจิตวิญญาณของเราเพื่อผู้อื่นหรือเปล่านะคะ แล้วเรามีความเป็นมนุษย์มากขึ้นกว่าตอนที่เราเกิดมาหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนนะคะก็คือคุณอินาโมริเนี่ยแนะนำให้เรายับยั้งตัวตนด้านที่ชั่วร้าย ซึ่งเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ความยึดมั่นถือมั่นด้วยการทบทวนความคิดการกระทำแล้วก็การวางตัวของตัวเองค่ะ แล้วแสดงตัวตนด้านที่ดีด้วยการเห็นแก่ผู้อื่นเท่าที่จะทำได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราถือกำเนิดในโลกใบนี้แล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนก็ล้วนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขนะคะ แล้วผู้เขียนก็คิดว่าการที่มีความสุขเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกเราที่มีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำไปค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เขาอยากเน้นย้ำในการเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือในบทแรกของเขานะคะ ก็คือการสร้างรากฐานชีวิตที่ดีค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การสร้างรากฐานชีวิตเนี่ยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เราอยู่รอดค่ะ แล้วจริงๆนะคะ เขาบอกว่าให้เรารู้สึกขอบคุณทั้งที่เรารู้สึกดีในยามที่เรามีชีวิตที่ดี หรือในยามที่เรามีชีวิตที่ย่ำแย่ค่ะ เมื่อเราขอบคุณด้วยความยินดีนะคะ กรรมที่ไม่ดีก็จะหายไปค่ะ ดังนั้นเมื่อเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ผู้เขียนเขาจะแนะนำว่ามันจะช่วยให้กรรมที่ไม่ดีเนี่ยหายไปนะคะ แล้วข้อคำขอบคุณเนี่ยควรใช้พูดในทุกสถานการณ์นะคะ แล้วจริงๆนะคะ ความเข้มงวดเนี่ยก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าเมื่อเรารู้สึกขอบคุณนะคะ นอกจากนี้นะคะ หัวใจของเราที่งดงามเนี่ยจะช่วยทำให้เรื่องยากๆเนี่ยสำเร็จได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ เมื่อเราทุ่มเทกับงานเนี่ยเราก็จะเข้าใจถึงความจริงของจักรวาลค่ะ นะคะ แล้วก็จักรวาลเนี่ย ก็จะช่วยเราค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องคิดเสมอว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ แล้วต้องทำงานในแต่ละวันด้วยความคิดแบบไหนนะคะ เมื่อไหร่ที่ผู้เขียนบอกว่ามีเรื่องกลุ้มใจหรือมีปัญหาทำนองนี้ค่ะ ปัญญาจะให้คำตอบกับตัวผู้เขียนค่ะ แล้วจริงๆเขาก็จะบอกเช่นเดียวกันนะคะ ให้จดบันทึกความคิดแล้วก็ความรู้สึกเอาไว้นะคะ อันนี้เขาก็จะติดเอามานะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ ดิฉันเองเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือหลายเล่มนะคะ ส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะบันทึกในเรื่องความคิดความรู้สึกอยู่เสมอค่ะนะคะ แล้วในบทที่2ของหนังสือเล่มนี้เขาจะพูดถึงแรงจูงใจที่ดีค่ะ บอกว่าแรงจูงใจที่ดีสำหรับตัวเขานั้นก็คือการเริ่มต้นจากการทำเพื่อคนใกล้ตัวเท่าที่จะทำได้ค่ะ ในตอนเด็กๆเนี่ยเขาเร่ขายถุงกระดาษเพื่อช่วยกิจการ ของที่บ้านค่ะ คือที่บ้านเขาเป็นโรงพิมพ์นะคะ เขาก็ช่วยที่บ้านเนี่ยโดยการขายถุงกระดาษ แล้วปรากฏว่าพอเขาคิดถึงการทำเพื่อคนในครอบครัวค่ะ ปรากฏว่าการขายถุงกระดาษของเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ การทำสิ่งต่างๆด้วยจิตใจที่เห็นแก่ผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เราได้รับสิ่งดีๆตอบแทนค่ะ แล้วเมื่อเราเจอกับคนที่จิตใจไม่ดีเนี่ย ผู้เขียนแนะนำว่าก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่จิตใจไม่ดีนะคะ แล้วก็หาทางหลีกหนีซะ แล้วก็พยายามใช้ความสามารถของตัวเองในทางที่ดีค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เราก็ควรเรียนรู้การใช้ชีวิตนะคะ ด้วยความพอดีนะคะ จากโลกธรรมชาติแล้วก็ลดกิเลสนะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ การมีแรงจูงใจที่ดีในการทำอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ แล้วผู้เขียนก็ได้ข้อสรุปอันนึงก็คือ ในการก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะคะ บริษัทของเขาเนี่ยจริงๆนะคะ เขาบอกว่าบริษัทต้องไม่ดำรงอยู่เพื่อทำความคิดของตัวเองให้เป็นจริง แต่ต้องดำรงอยู่เพื่อคุ้มครองความเป็นอยู่ของพนักงาน แล้วก็ทำให้ชีวิตของพวกเขามีความสุข นี่ต่างหากคือพันธกิจของบริษัท และก็วิสัยทัศน์ในการบริหารนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พอเขาคิดได้เช่นนี้ค่ะ บริษัทที่เขาก่อตั้งก็คือเคียวเซล่าเนี่ยก็เจริญเติบโตขึ้น ดังนั้นนะคะ เขาพบว่าการมุ่งมั่นทำเพื่อพนักงานเนี่ยก็จะทำให้พนักงานเนี่ยมีกำลังใจนะคะ แล้วจากนั้นค่อยๆขยายเป้าหมายต่อไปที่จะทำเพื่อลูกค้า เพื่อบริษัทคู่ค้าแล้วก็ชุมชนรอบข้าง สุดท้ายสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะก็จะส่งผลให้กับสังคมโดยรวมมีความสุขค่ะ ดังนั้นนะคะ การเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดความพอดีในการใช้ชีวิตของเรานะคะ แล้วในส่วนต่อไปเนี่ยค่ะ เขาก็เขียนถึงการประสบความสำเร็จได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งค่ะ หมายความว่าถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็จะทำได้จริงๆค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ตอนที่เราคิดว่าไม่มีทางทำได้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการทำงานค่ะ ดังนั้นนะคะ เคล็ดลับของเขามีข้อเดียวก็คือการไม่ยอมแพ้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาจะบริหารด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็บริหารธุรกิจบนพื้นฐานของจิตใจของมนุษย์ค่ะ นั่นก็คือ ความเป็นจริงที่ว่านะคะ สิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือการทำให้พนักงานเนี่ยไว้วางใจกัน เข้าใจกัน แล้วก็ทำงานด้วยจิตใจที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นก้าวแรกของการฟื้นฟูกิจการของเขา ซึ่งก็คือการปรับวิธีคิดนั่นเองนะคะ ในช่วงที่เขามาบริหารฟื้นฟูกิจการของ Japan Airlines นะคะ ซึ่งกำหนดไว้ที่ 3 ปีน่ะ แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าจะทำสำเร็จได้ภายใน 3 ปีอย่างแน่นอนน่ะ ในช่วงเวลาแรกเนี่ยเขาอบรมผู้ ความเป็นผู้นำให้กับผู้บริหารระดับสูงก่อนเป็นเวลา1เดือนค่ะก็คืออบรมในส่วนที่เป็นปรัชญาซึ่งได้แก่ความคิดหลักปฏิบัติแล้วก็วิธีคิดนะคะเช่นการทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่นะคะไม่ลืมความรู้สึกขอบคุณมีจิตใจที่อ่อนโยนและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอค่ะเพราะนั้นตรงส่วนนี้ค่ะเป็นศีลธรรมจริยธรรมเบื้องต้นนะคะที่เราเคยเรียนรู้มาจากพ่อแม่แล้วก็ครูตั้งแต่ตอนเป็นเด็กค่ะ หลังจากที่ เขาอบรมผู้บริหารของ Japan Airlines ในส่วนตอนแรกแล้วเนี่ยค่ะผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็งงเหมือนกันแต่ก็ หลังจากที่อธิบายอย่างมุ่งมั่นก็เริ่มมีคนเข้าใจทีละคนสองคนค่ะจนในที่สุดทุกคนก็ฟังสิ่งที่เขาพูดค่ะ แล้วก็ต่อมาการฝึกอบรมความเป็นผู้นำเนี่ยค่ะก็ขยายขอบเขตไปยังพนักงานแล้วก็ทำให้ Japan Airlines เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้จากการล้มละลายค่ะ ดังนั้นนะคะการบริหารไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ โดยที่ผู้บริหารเนี่ยอยู่แค่บนหอคอยเท่านั้นนะคะแต่ต้องทำโดยผู้บริหารที่ต้องรู้จักที่จะทำเหมือนคนทำงานหน้างานด้วยดังนั้นนะคะ การบริหารของเขาเนี่ยก็จะบริหารแบบเห็นแก่ผู้อื่นนะคะดังนั้น สิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้ พนักงานนะคะรู้สึกนะคะว่าอยากจะช่วยเหลือกันก็คือต้องทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้เสียก่อนนะคะดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นหัวใจค่ะ ในการบริหารค่ะของเขานะคะเพราะฉะนั้นการทำสิ่งต่างๆด้วยจิตใจที่ดีค่ะย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ การที่เรามีพลังของความตั้งใจที่แน่วแน่นะคะมันจะช่วยพลิกฟื้นบริษัทขึ้นมาได้ค่ะ สำหรับผู้บริหารแล้วนะคะการมีความตั้งใจที่แน่วแน่แล้วก็ไม่ถอดใจคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้นั่นคือสิ่งที่จะต้องคิดค่ะ ดังนั้นนะคะผู้เขียนคิดว่าแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทที่ประสบความสำเร็จก็คือความคิดหรือหัวใจที่มีแต่ความตั้งใจอันแน่วแน่แล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะความปรารถนาความกระตือรือร้นและความฮึกเหิมค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดเราต้องมองไปยังอนาคตที่สดใส เชื่อมั่นในความเป็นไปได้แล้วก็ใช้สติปัญญาค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาค่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาได้รับมาค่ะและนอกจากนี้ค่ะ ตัวคุณอินาโมริเองเนี่ยเป็นคนยึดมั่นในความถูกต้องนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็จะยึดมั่นในความถูกต้องเสมอ แล้วก็จะถามเสมอว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์ค่ะความถูกต้องสำหรับมนุษย์ก็ได้แก่ความซื่อสัตย์การไม่หลอกลวงผู้อื่นการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ซึ่งถือเป็นจริยธรรมอันเรียบง่ายค่ะที่เขาจดจำแล้วก็เขาพยายามที่จะทำนะคะในเรื่องของความถูกต้อง แล้วก็เมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะเขาจะใช้จิตวิญญาณในการคิดอย่างถูกต้องเนี้ยค่ะช่วยในการตัดสินใจค่ะดังนั้นนะคะ สิ่งจำเป็นที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำเนี่ยไม่ได้มีแค่ความเฉลียวฉลาดแล้วก็ความรอบรู้เท่านั้นนะคะ สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเราต้องมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีค่ะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ และความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันมาจากไหนล่ะมันก็มาจากจิตวิญญาณที่อยู่ก้นบึ้งของจิตใจของเรานั่นแหละค่ะนั่นก็คือความจริงความดีแล้วก็ความงดงามที่เป็นจิตแท้ของมนุษย์ทุกคนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จิตแท้เหล่านี้มันอยู่ภายในของทุกคนค่ะแล้วเราต้องพยายามเข้าถึงจิตแท้ของเราให้ได้ ในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานในแต่ละวันของเรานะคะเราควรยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นแล้วก็ขัดเกลาจิตวิญญาณของเราอยู่เสมอค่ะ แม้การใช้ชีวิต แบบนั้นเนี่ยจะไม่สามารถทำให้เรารู้แจ้งได้แต่ก็ช่วยให้เราเข้าถึงจิตแท้ของเราได้ค่ะ ดังนั้นนะคะคนที่เข้าถึงจิตแท้จะมีความรู้สึกนึกคิดที่สอดประสานกับ กระแสของจักรวาลค่ะส่งผลให้ความจริงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความโชคดีค่ะนะคะ แล้วในส่วนสุดท้ายเนี่ยค่ะผู้เขียนเขาก็เขียนถึงการบ่มเพาะพื้นฐานจิตใจที่งดงามค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนที่ทุ่มเทให้กับงานขยันขันแข็งและพยายามยกระดับจิตใจของตัวเองอยู่เสมอค่ะเหมาะสมกับตำแหน่งของผู้นำค่ะ สิ่งที่จะกำหนดท่าทีขององค์กรก็คือจิตใจของผู้นำดังนั้นนะคะ ผู้นำจะเป็นตัวสำคัญขององค์กรค่ะแล้วเขาก็คิดว่าหากเขาไม่เติบโตเป็นคนที่น่านับถือก่อนนะคะต่อให้ไปบอกคนอื่นว่ามาพยายามไปด้วยกันเถอะความตั้งใจนั้นก็คงไม่ส่งไปถึงพนักงานของเขาดังนั้นนะคะเขาก็เลยเริ่มที่จะอ่านหนังสือแล้วก็เรียนรู้ปรัชญาในทุกวันเพื่อพัฒนาตัวตนของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ คุณอินาโมริบอกว่าตอนที่เขาเพิ่งเข้าสู่ชีวิตการทำงานได้ไม่นานนะคะสมัยเป็นนักศึกษาก็เรียนแต่เรื่องเคมีค่ะ จะเรียกว่าเขาเป็นนักวิชาการก็ว่าได้ค่ะดังนั้นเขาก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือความรู้เบื้องต้นแบบที่คนทั่วไปอ่านเลยค่ะหลังแต่งงานเนี่ยบางทีภรรยาของเขาก็เอือมระอาว่าไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้เลยเหรอ เขาเริ่มมาอ่านหนังสือช้ากว่าคนอื่นก็เลยพยายามอ่านมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะไม่ว่าจะงานยุ่งแค่ไหนหรือเหนื่อยมากแค่ไหนก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเหมือนอย่างที่ดิฉันเองก็ตั้งใจที่อ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นด้วยการทำพอดแคสต์นี่แหละค่ะนะคะแล้วสิ่งสำคัญที่เขาฝากนะคะว่าเราต้องหมั่นดูแลจิตใจของตัวเองอยู่เสมอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะโดยใช้สูตรก็คือผลลัพธ์ของชีวิตแล้วก็การทำงานเนี่ยเท่ากับทัศนคติคุณความพยายามแล้วก็ความสามารถค่ะ พูดง่ายๆก็คือแม้บางคนจะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมและพยายามทำงานอย่างเต็มที่จนสามารถสร้างผลลัพธ์ได้สำเร็จนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปในเชิงลบ ชีวิตของเขาก็จะติดลบค่ะ และเดินไปบนเส้นทางที่ย่ำแย่ แต่ในทางกลับกันค่ะ คนที่มีความสามารถไม่มากนัก อาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็เดินบนเส้นทางที่ยากลำบาก แต่ถ้าเขามีทัศนคติในเชิงบวกเนี่ยนะคะ เขาก็ย่อมประสบความโชคดี แล้วก็มีชีวิตที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จชื่อเสียงคำเยินยอเกียรติยศความล้มเหลวความผิดพลาด ความยากลำบากหรืออุปสรรคค่ะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบททดสอบที่สวรรค์มอบให้ค่ะ กล่าวก็คือถ้าเราละเลยการดูแลจิตใจของเราความคิดที่ไม่ดีหรือความคิดที่ผิดก็จะผุดขึ้นมา เช่นเดียวกับการที่เราปล่อยปละละเลยสวนจนทำให้มีวัชพืชขึ้นรกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าอยากมีชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขความพึงพอใจแล้วก็ความสำเร็จนะคะ เราต้องปลูกฝังความคิดที่มุ่งมั่นจริงใจถูกต้องและบริสุทธิ์ และบ่มเพาะมันอย่างดีค่ะ อันนี้ผู้เขียนเขากล่าวไว้ค่ะ ดังนั้นนะคะ นี่คือการทบทวนในแต่ละวันของเราที่เราจำเป็นต้องเตือนตัวเองให้กระทำสิ่งต่างๆ ด้วยความรู้สึกถ่อมตัวค่ะ แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ให้ หลงละเลงอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาได้กล่าวถึงนักเขียนท่านหนึ่งค่ะ ที่กล่าวว่าโชคชะตาขึ้นอยู่กับนิสัยของคนคนนั้นค่ะ คนเรามักเจอแต่เหตุการณ์ที่สอดคล้องกับนิสัยของตัวเอง ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหน เราควรทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เศร้าหมอง แล้วก็ไม่เอ่ยคำพูดที่เป็นแง่ลบค่ะ รวมทั้งเราต้องเชื่อว่าอนาคตที่ยอดเยี่ยมเนี่ยกำลังรอเราอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวผู้เขียนเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าหากเราลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยใจที่บริสุทธิ์งดงาม สิ่งนั้นย่อมประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ถ้าเราขัดเกลาจิตใจ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ แม้จะพบเจอกับความยากลำบาก แต่โชคชะตาก็จะอ่อนโยนให้กับเราแน่นอนนะคะ สิ่งที่ทุกคนได้รับมาเหมือนกัน ก็คือช่วงเวลาในตอนนี้ค่ะ ซึ่งชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตในตอนนี้ด้วยจิตใจที่เป็นแบบไหน นั่นเองค่ะ ซึ่งในชีวิตของคนเราย่อมได้พบเจอทั้งโชคดีแล้วก็โชคร้าย สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มาค่ะ ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้เราจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหนนะคะ ผู้เขียนก็บอกว่าอยากให้เราอย่าย่อท้อแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างฮึกเหิมค่ะ คิดอาจกล่าวได้ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เรียบง่ายอย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นระหว่างที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราพยายามอย่างเต็มกำลังด้วยจิตใจที่เห็นแก่ผู้อื่น โชคชะตาก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่งผลทำให้เรามีความสุขในชีวิตแน่นอนค่ะ อันนี้คือบทสรุปของหนังสือเรื่องหัวใจของคุณคาซุโอะ อินาโมรินะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคุณผู้ฟังคิดว่า ข้อมูลที่เรานำมาเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะฝากคุณผู้ฟังเนี่ยช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะส่งคำแนะนำมาให้เราเพื่อปรับปรุงนะคะ แก้ไขแล้วก็พัฒนาในทางที่ดีขึ้นต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ